นี่น่าสงสารมากๆเลยนะโดนตอกโดนตอก กลุ่มมนุษย์ที่เหลือรอดเนี่ย เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับวันที่สิบพฤษภานะครับคุณ DaFuqBoom นะครับก็ได้ปล่อย Skibidi Toilet อี พี ที่เจ็ดสิบสามแบบ Full Episode มานะครับแต่ทำไมเราถึงมาพูด episode นี้อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเวลาที่คุณ DaFuqBoom เนี่ยลงคลิปแบบ Full Episode นะครับจะมีช็อตเสริมมานะครับก็คือช็อตที่เป็นความลับนะเออตอนที่แบบเป็น part หนึ่ง part สองมันจะไม่มีนะแบบ full episode มันจะมีเสริมมานะครับในตอนที่เจ็ดสิบสามนะครับก็มีตอนเสริมตอนท้ายนะครับหลังจากที่ Titan ที วี Man เนี่ยพลาดจากการเจ้า G-Man Skibidi Toilet นะที่เจ้า G-Man เนี่ยมันพุ่งชน พุ่งชนพุ่งชนเลยวะพุ่งชนใส่พี่ Titan ที วี Man นะครับทำให้พี่ Titan ที วี Man เนี่ยโกรธจัดเลยนะแล้วก็ตอนที่เป็น part สองเนี่ยมันจะตัดจบเลยนะแต่ถ้าเป็น full episode เนี่ยมันจะมีเสริมมานะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันตรงนี้นะครับโอเคในตอนนี้นะครับผมก็ย้ายมาอยู่หอแล้วนะผมก็ยังไม่อยากจะเสียงดังนะในช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่มีคลิปที่ผมแบบตะโกนเอะอะโวยวายนะเพราะว่าแบบผมก็เกรงใจข้างห้องด้วยนะ
เฮ้ยมาแล้ว โอ้ shit โอ้ shit โอ้
โอเคก็ประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับก็สามารถกดได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ Let's go เหตุการณ์ก็จะต่อจากซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่เจ็ดสิบสาม part ที่สองเลยนะครับหลังจากที่ Titan ที วี Man เนี่ยพลาดการโจมตีเจ้า G-Man Skibidi Toilet นะทำให้มันหนีไปได้นะ หลังจากนั้นนะครับพี่แกก็ได้วาร์ปตามเหมือนจะผมคิดว่าน่าจะวาร์ปตามเจ้า G-Man ไปนะโอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับตากล้องของเรานี่ยังเป็น Black Camera Woman อยู่นะครับก็จะหันไปด้านขวานะจะสังเกตได้ว่ามี Titan Cameraman เนี่ย ลุกขึ้นมานะก็ตอนแรกผมคิดว่าพี่แกน่าจะตุยไปแล้วนะเพราะว่าแบบโดนเจ้า G-Man เนี่ยจีเลเซอร์ใส่แบบโอ้โหนานมากๆเลยนะแต่สุดท้ายนะครับพี่แกก็รอดออกมานะครับแล้วก็ลุกขึ้นมานะจะสังเกตได้ว่าสภาพพี่แกเนี่ยก็ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะขาซ้ายขาดนะครับที่โดน ระเบิดจากเจ้า Skibidi Toilet ที่มันอยู่ในซ้ายนะมาเกาะขาพี่แกนะแล้วก็ระเบิดนะทำให้ขาพี่แกเนี่ยขาดไปข้างหนึ่งนะแล้วก็พี่ Titan Cameraman ก็ลุกขึ้นมานะครับถึงกับต้องใช้ไม้ค้ำเลยนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยยืนขาเดียวไม่ได้นะโอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับตากล้องของเราก็จะหันไปด้านซ้ายนะครับจะสังเกตได้ว่า Titan Speakerman เนี่ยก็ยังรอดเหมือนกันนะแต่ Titan Speakerman เนี่ยถือว่าหนักหนาสาหัสมากๆเลยนะครับสำหรับ Titan Speakerman โอ้โหแขนเป็นรูขาก็ขาดเท้าก็ขาดไอ้ขาไม่ขาดเท้าขาดอย่างเดียวนะทุกคนก็คานมาหาพี่ Titan Cameraman นะครับโอ้โหสภาพพี่แกนี่น่าสงสารมากๆเลยนะโดนตอกโดนตอก <laughs> โอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับพี่ Titan Cameraman ก็ใช้มือแขนขวาของพี่แกนะครับที่เป็นแขนของเจ้าแอสโทเนี่ยนะครับหยิบพี่ Titan Speakerman มานะครับแล้วสังเกตได้ว่า อุ้มเป็นลูกเลยนะตอนนี้ก็ได้อุ้มมาแล้วก็มาไว้ข้างหลังนะครับมาขี่หลังนั่นเองนะแล้วพี่ Titan Cameraman ก็ให้พี่ Titan Speakerman ขี่หลังแล้วก็เดินไปไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะเรื่องนี้แล้วตากล้องของเรานะครับก็จะบินไปที่ข้างล่างนะจะสังเกตได้ว่ามีกลุ่มพันธมิตรเนี่ยยังเหลือรอดอยู่นะเดินเข้าไปในอาคาร อย่างหนึ่งนะแล้วก็มีหมอกควันนะครับมาตรงกลางถนนนะจะสังเกตได้ว่าเป็น ที วี Man นั่นเองนะจะสังเกตได้ว่าพี่แกเนี่ยมีแบบความกำยำที่แบบเพิ่มขึ้นสูงมากๆเลยเหมือนแบบพี่แกไปอัพกล้ามมาอะไรประมาณนี้แล้วก็มีสีม่วงๆตรงแขนทั้งสองเลยนะผมคิดว่าพี่แกเนี่ยน่าจะได้รับการอัปเกรดมาแล้วนะสำหรับ ที วี Man นะเออก็น่าจะเป็นมีดดาบเนี่ยข้างหลังเหมือนแบบ Titan ที วี Man เลยนะแล้วก็พูดประโยคนึงออกมาแต่ผมไม่สามารถจับใจความได้ต้องขออภัยจริงๆนะ ซึ่งผมแบบไม่อยากพูดมั่วๆเออทุกคนโอเคไม่รู้ก็บอกไม่รู้อะตอนเนี้ย <laughs> โอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับมือขวาของตากล้องหรือว่า Black Camerawoman ของเราเนี่ยก็เกิดรวนขึ้นมานะน้ำมันไหลเต็มเลยนะแต่ยังดีนะครับที่มี Medic Cameraman เนี่ยวิ่งมาทันเวลาพอดีนะแล้วก็ใช้อุปกรณ์การแพทย์ของพี่ Medic Cameraman เนี่ยรักษาให้ตากล้องของเรานะหรือ Black Camerawoman นั่นเองนะทำให้หายดีนะแล้วก็เอานิ้วโป้งไปหนึ่งนิ้วนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับมีขวานมาจากไหนไม่รู้นะครับมาปักหลังของพี่ Medic Cameraman นะครับแล้วก็ตากล้องแล้วก็ Medic Cameraman ก็ได้หันไปด้านขวานะจะสังเกตได้ว่ามีเจ้า mutant เนี่ยยังไม่ตายตัวหนึ่งนะปาขวานมาใส่พี่แกนะแต่ทันใดนั้นเองนะครับมีหมอกควันข้างหลังเจ้า mutant ตัวนี้นะครับแล้วก็เอามีดมาจ้วงหน้านะครับแล้วเราจะได้รู้นะครับว่าคนที่ warp มาน่ะไม่ใช่ ที วี Man ที่เราเห็นตอนแรกนะแต่เป็น ที วี Woman นั่นเองนะเอามีดมาจ้วงแล้วก็ปล่อยลำแสงเพลิงนะครับใส่เจ้า mutant ตัวนั้นแล้วเจ้าตัวนั้นก็ตุยตามระเบียบเลยนะครับแล้วก็ตากล้องของเราก็จะได้มองไปที่ ที วี Woman นะครับแต่ ที วี Woman เนี่ยโชว์สัญลักษณ์บนใบหน้าของเธอเนี่ยแบบเบื่อหน่ายมากๆเลยนะแล้วทันใดนั้นเองนะครับมีเสียงปริศนานะครับมาจากอีกฝั่งหนึ่งของกำแพงนะแล้วก็ตากล้องของเราก็ไม่รอช้านะครับพุ่งไปหาเสียงต้นตอนั้นเลยนะครับหลังจากที่ตากล้องของเราเนี่ยมาถึงที่เกิดเสียงแล้วนะครับก็เปิดประตูเข้าไปเลยนะครับจะสังเกตได้ว่ามี Skibidi Toilet เนี่ยสองตัวด้วยกันนะตากล้องของเราก็จัดการได้ไม่ยากนะครับโดยการยิงปืนที่อยู่ข้างหลังของเธอนะครับปึ้งเดียวนะครับเจ้าสองตัวนั้นก็ตุยเลยนะครับแล้วก็จะมี Skibidi Toilet ตัวนึงนะครับพุ่งมาใส่ตากล้องของเรานะแต่ตากล้องของเราเนี่ยก็ไหวพริบดีมากๆเลยแล้วก็ใช้ไม้ดูดซ่วมที่ติดหนามของพี่คิริโตะของเราเนี่ยแทงไปที่หน้านะแล้วก็จะมีเจ้า Skibidi ที่มันก่อกำแพงอยู่เนี่ยมาอีกตัวนึงนะครับตากล้องของเราก็ไม่รอช้านะครับยิงปืนที่ติดหลังของเธอเนี่ยเปิงเดียวนะครับตุยเลยนะครับสำหรับเจ้า Skibidi ตัวนั้นแล้วก็ตากล้องของเราก็ดึงไม้ดูดซ่วมที่ติดหนามของเธอเนี่ยออกมานะครับแล้วก็เดินไปนะครับจะสังเกตได้ว่ามีศพของมนุษย์อยู่ด้วยนะแล้วก็มีหูฟังด้วยแล้วก็เดินเข้าไปที่ประตูบานหนึ่งนะครับตอนแรกนะครับตากล้องของเราก็เปิดประตูนะครับแต่เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างในมันล็อกอยู่นะในเมื่อมันเปิดประตูไม่ได้นะครับก็เอาตีนยันเลยนะครับเปิ้งนะครับหลังจากที่ Black Camerawoman เนี่ยเอาตีนยันเข้าไปนะครับจะสังเกตได้ว่าในห้องนั้นนะครับมีมนุษย์หลงเหลืออยู่นะ oh my god ซึ่งกลุ่ม มนุษย์อันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหลือรอดแค่นี้หรือเปล่านะ มีประมาณ แปด คนด้วยกันนะ ก็หลังจากที่ Black Camera Woman เนี่ยเอาตีนยันก็กระหน่ำยิงเลยนะ ดีนะครับที่ Black Camera Woman เนี่ยทนต่อกระสุนนะ เออ แล้วก็หัวหน้าของกลุ่มมนุษย์เนี่ยก็ได้พูดมาว่า Wait stop shooting is not one of them you aren't right หรือแปลว่าเดี๋ยวหยุดยิงนั่นไม่ใช่พวกมัน แล้วก็ถามกับ Black Camera Woman นะครับว่าคุณคือพันธมิตรใช่ไหมนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นซีรีส์ Skibidi อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม Full Episode ก็ได้จบลงไป ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็อาจจะทิ้งปริศนาไว้นะว่ามนุษย์กลุ่มนี้เนี่ยเป็นมนุษย์กลุ่มสุดท้ายที่เหลือรอดหรือเปล่านะ โดยมีผู้ชายเนี่ยทั้งหมด หก คนด้วยกัน แล้วก็ผู้หญิงอีก สอง คนนะครับ ทิ้งปริศนาไว้ใน episode หน้าๆนะครับว่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันหมดทุกคน โอเค ก็ต้องรอคุณ DaFuqBoom เนี่ยทำ episode ต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเราได้ช็อตอะไรจาก full episode นี้บ้างนะ ก็จะได้รู้ว่า Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman เนี่ยยังไม่ตายนะครับ จากเนื้อมือของเจ้า G-Man Skibidi Toilet นะ แล้วก็ ที วี Man เนี่ยก็ได้รับการอัปเกรดมานะ แล้วก็มีความสงสัยอีกอย่างหนึ่งคือทำไม ที วี Woman เนี่ยถึงทำหน้าเบื่อหน่ายขนาดนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลุ่มมนุษย์ที่เหลือรอดเนี่ยเป็นกลุ่มสุดท้ายหรือเปล่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ ต่อนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่หอแล้ว อาจจะแบบพูดเสียงอาจจะยังไม่ชินนะทุกคน โอเค ก็ผมต้องทำตัวให้มันแบบต้องอยู่สักพักก่อนนะมันถึงจะชินนะ โอเค ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วย โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย